กาบสบายดีและสวัสดีเด้อพม่พพ่นอฟซีบอสุกุสุคนบอวซิวภายในแหลกต่างประเทศเนาะมสมชมองกันยินดีตอนหับเขาซูซองเมสมองซาแนวเนานะสุคนโดยเมนี่กมบสมชมังได้พาพยายมชมองมากกวดเนาะเป็นไข่ตอนจะส่งสามมือเลยยังบอเศร์เมนี่ก็ได้พาชมพมชมังมากกวดเนาะมากวดอาการไข่ของเพิ่นไข่ได้สามวันแล้วแต่ว่ายัางบอเศรายัางบอไขนะ่เนาะ เมื่อนี้ก็ได้พาเพิ่นมากวดหาการตอนนี้ก็มาหอะห้องหมอเป็นทีเรียบร้อยเนาะเมสวรงก็ได้มาเปิดคลิปให้เอซเบิง่ายคลิปให้เอซเบิงอัปเดตให้เอซเบิงเนาะติดตามนํากันโดยแต่ก่อนอื่นก็ไม่สวรงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณทุกๆก,กํำลังใจที่ส่งเข้ามาเ้อเนาะ อ่าเพิ okay. no, not, um, ่นก um, ็ได uh, ้อวยพรให้ครอบครัวไม่สว่างมีสุขภาพแข็งแรงเนาะม่สว่างก็ต้องกราบขอบุญขอบุณหลายๆโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ไปเบิ่งไปชมอ่าการกวดุศลของพ่อสมบังนำกันต่อไปเลยเนอนก่อ่าไปเลย การจัดเป็นบร,ร,ริวอบริด้ยกังเอาว่าถามพเพิ่หาไปห้อง,องไ,องไนในในงะไรอีกตามคนนี้นะไปตอกไปตอทนน่ยสนย

พี่โฟมังพี่นั่งลงไม่เห <c oughs> <c oughs> Ta. Ta. sắp cho tên tọt đó. Tên tọt chết กว่า. đi cái nó เดิอเหนียวน่ะจากกุรักเตยเลยใช่ฮหรักเตยยี่ห้อเล่เกนที่มีสองพันใชโดยโดยรกเตยแตยังไม่ไหวลยญ่คจับทังนี้ทังนี้หูฝนนะครัน่าอืมไอ้องขด้องคุดอ่าทานรกเตใชโยบเป็นยังไงบอ ชมชมบเตนตอาเืองออาใยไป่แบไปใช้จานังยู่นี่นะนี่นะนั่งกนนะไหามอยาก็ีอยากปบขอได้ลูกให้ท่่าวยังนั้นเลยแนี่คนเนุเชียมันดอก ตัวได้ผลกับเป็นสิทเลือดจะดนได้ไหมพอเป็นบอกอนประเด้มาตรวจเล่เลือดเราเข้มก็เลือดสมบังโซนนั้นจะสบายเนอะยาเอดอ้วดีดรยโยมานอสวัสดีครับโอ้สวัสดีทยมุดเ็มจุดหนาวไชยโยกันนกกระจัดกระจัดไปยอะ

พิงแดดพิงแดดอ้ว่าโยกหนาวแห้งเราบดก็ถอดฮอดเสือไงเสือลลเบ่หากล้วจะอุ่นยุ้เสือแล้วนะมึงลชนอชนไล่ยังเราม้เดหชนไล่ดอกไม้ดอกม้รอเรอุ่นนะพ่อ อากาศเปลี่ยนแปลงเพื่อสบายใจแม่ตอนนี้กำลังรอฟอวุงพื้นห้องยังก็พูดนอนห้องห้องห้องกวดเอโกวัดแทะหัวใจวะจะว่าอะไจะเป็นโลหัวใจบ่เพิ่อกัดแทะวัดแล้วนาะกวด กินได้ไหมลองกินแล้วนึ่งแล้วกินลกแล้วแล้วโอเคน่ทุกคนตอนนี้ก็จะใบกวดเลือดนะเป็นทีเรียบร้อยนะทุกคนแล้ก็รอแต่ ไปให้เพื่นเห็นใบสั่งยาให้มนันให้น่ะทุกคนโดยไปผมไปชมกันเลย ตอนนี้ก็ลักเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนขวดแล้วเป็นทีเรียบร้อยเนาะทุกคนโอเครูปก็คือพอวงโมเลเป็นอย่างหลายเนาะคือเป็นเก็บทองเก็บทองกับเป็นไข่เนาะทุกคนโดยมาห้องตรงนี้เนาะก็ได้กวดพยานแล้วเป็นทีเรียบรนะ้อยเนาะทุกคนสรุปก็คือพอวงโมเลเป็นอย่างหลไรพอเป็นไข่เนาะเป็นไข่กับถอกทองเล็กน้อย โดยก็ที่เกกอเป็นห่วงลายคือว่าเิ่นเป็นอย่างไรเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าเพิ่นไข่ก็ได้สามวัน,ลววนลวแล้วสามวันแล้วแล้วเพิ่นเจ็บท้องพร้อแบบนี้นะทุกคนกินยาแล้วก็คิงก์บ็บดให้แหมได้ยังแบบไข่ในหน่อยเนาะทุกคนไข่นหน่อยแล้วก็บาดไข่บาดบวไข่แบบนี้นะทุกคน,กนแมองก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไขาวัดบ่เพราะมันก็อากาศหนาวแน่นอนทุกคนโดย มากวดแล้วก็วางใจใน,นบาทนี้เนาะสบายใจขึ้นหลายเติบทีแรกขึ้นไว้แย่เพิ่นเป็นนักเป็นนานะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือขามากวดอยู่ห้องหมอห้องหมอทหารห้องหมอใหญ่อยู่ในเมืองอุตมพรเนาะใกล้บ้านเท่านี้แหละอยู่ในเมืองเซนโนห้นะทุกคนโดยเราจะได้เดินทางกลับบ้านก่อด้ทุกคนเด,ด,ด้อเนาะ เดี๋ยวไปชมน้ำกันต่อไปอีกอร่อยเหรอมามี๊อร่อยนักฮายเหรอคุ้มเส็ยบวะเจ็บอยูอ่เจ็บอยู่คุณคคำมักถังว<ม>งอ<ม>กงวะอืม แล้วทุกคนตอนนี้เมย์ชมวังก็ได้มาฮอดเพื่อนเป็นทีเรียบรนะ้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เมย์ชมวังที่ได้ขอยกคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อปิดกำลังใจให้ช่องเม่ชมวังในเด้อน,นะอาไว้พุพ่อก,กันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เม่ชมวังก็ที่ได้กล่าวคำวา่าสบายดีสบายดีบายบาย